กราบสวัสดี FC ที่เคารพรักทุกท่าน กราบสวัสดีเพื่อนๆบน YouTube นะคะ สบายดีทักทายพ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาวเด้อจ้ะนะคะ ทักทายกัลยาณมิตรทั่วโลกนะคะ ช่องพี่หลิวนำโชคยินดีต้อนรับสู่ช่องนะคะ แนวทางลาวพัฒนาก็ได้ออกแล้วนะคะ งวดวันพุธนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่อง ทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ปกครองควรแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า ผลก็ออกแล้วนะคะงวดวันพุธนะคะ สูตรอมตะบนล่างไปกลับก็เด่นให้ 418 นะคะ เด่นให้ 418 เด่น 6 นะคะ ตัวจับคู่นะคะ ผลออกเนาะพี่น้องจ๋า ผลออกก็ 5083 5083 66 นะคะ เลขเบิ่นมากเนาะจ้างวดนี้ แล้วก็ 83 ล่างนะคะ 50 ล่างชุด 6 ตัว 83 เลขล่างนะคะ แล้ว 366 นะคะ เลขมาเบิ่นเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ตัวเลขพี่หลิวก็เข้าเลขวิ่ง 8 นะคะ 8 4884 นะคะ งวดก่อนพี่หลิวตั้ง 2 คลิปเลย ให้ 83 มาออกงวดนี้นะคะ ยังมี 8 ยังเดินดีอยู่นะคะ 8 นี่แล่นดีเนาะจ้ะนะคะ ก็มี 6 นะคะ มี 8 อยู่ตรงนี้นะคะ ก็เลขวิ่งเข่าเนาะพี่น้องจะตัวจับตัวเจาะก็หลุดนะคะ ขออภัยจริงๆนะคะ รู้แต่ว่ามี 8 แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะเป็น นึกว่าเป็น 84 เนาะจ้ะ เห็น 4 มากเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เราไปรับชมคลิปงวดต่อไปเลยจ้ะ พี่น้องจ้าเรามารับชมคลิปงวดต่อไป แนวทางลาวพัฒนางวดวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะ วันศุกร์วันที่ 9 เดือน 9 65 เป็นวันดีมีชัยก้าวหน้าก้าวหลังนะคะ ขอให้ทุกท่านมั่งมีสีสุขร่ำรวยด้วยสุขภาพแข็งแรงนะคะ วันดีนะคะ สูตรอมตะบนล่างไปกลับก็พี่หลิวเด่นให้ 680 นะคะนึกคิดว่า 8 จะยังมีนะคะ จะยังอยู่ไหมนะคะมา สูตรที่ว่าเลขวิ่ง2ตัว2เม็ดก็ มา2กับ8อีกนะคะงวดที่แล้วมา4กับ8นะคะ สูตรเดินดีนะคะ นี่พี่ริวเลยเด่นให้มันมาจับ วินกับ สูตรอมตะนะคะก็เลยมี6มี0มีเด่น6 0มาด้วยนะคะจับคู่นะคะมี01 06 71 67ก็เด่นเน้นให้หมดเลย นะคะ แล้วก็ มี80 82 86 64นะคะเด่นเน้นให้82 86นะคะงวดนี้64นะคะ3ตัวเมียมาฝาก487นะคะ016นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเป็นเพียงแนวทางนะคะคำนวณตัวเลขนะคะ บางครั้งก็เข้านิดเข้าหน่อยนะคะคือ เข้าอย่างงวดที่แล้วก็เข้าเลขวิ่ง8หรือว่าเข้า5แต่ว่ามา50ล่างชุด6ตัวอย่างนี้นะคะ8ก็ให้84ก็ออก83อย่างนี้นะคะเลขวิ่งเลขสายวิ่งสายรูดคือไม่พลาดนะคะก็เข้า นะคะขอบคุณที่มารับชมรวยๆเฮงๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ